And the crown of Miss Supranational goes to.
Hi ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYSKYWORLD นะครับ และแน่นอนนี่คือโปรเจกต์ MS 2021 โปรเจกต์ที่จะมาพูดถึงเวทีการประกวดนางงามระดับโลกอย่างเวที Miss Supranational 2021 นะครับ และอย่างที่สกายพูดไว้ตั้งแต่ EP แรก ๆ เลยนะฮะในโปรเจกต์ MS 2021 ว่าเราจะมาพูดถึงกิจกรรมหนึ่งในการประกวด Miss Supranational นั่นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า Supra Chat with Ann นะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันเลยว่าสาวงาม Miss Supranational ในกลุ่มที่1เนี่ยจะมีใครตอบคำถามเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะผู้ชมอันนี้พูดจากใจเลยเนาะจริงๆอะความตั้งใจแรกอะสกายตั้งใจจะแบบ recap ทุกคนในกลุ่มที่ 1 เลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยตอบคำถามเป็นยังไง มีบุคลิกหน้าตาเป็นยังไง คนไหนมี characteristic อะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ ปรากฏว่าสกายได้ถ่ายไว้แล้วทั้งหมด 4 EP นะฮะ คือถ่ายทำไว้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าพออัพคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งลงใน YouTube ปรากฏว่ามีลิขสิทธิ์คุณผู้ชมนะฮะ อันนี้อย่าหาว่าวีนเลยนะฮะ คือเราเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ อย่างเช่นรอบ Final Prelim National Costume อะไรอย่างเงี้ยที่มันมี production มีแสงสี มีเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดทางกองเขาจะเคลมอะฮะ แล้วมันจะเป็นลิขสิทธิ์อะอันนี้เราเข้าใจได้ แต่ Supra Chat with Ann อะมันเป็นการพูดแบบเหมือนเราประชุมซูมอะฮะ ก็คือมีแอนโยนคำถามแล้วก็สาวงามตอบอย่างเงี้ยเป็นแค่เสียงพูดคุยปกติ กอง Miss Supra ก็ยังใจร้ายเหลือเกินนะฮะ ยังสู้มีลิขสิทธิ์อยู่ ปรากฏว่าสกายก็เลยไม่สามารถที่จะ recap ทุกคนได้นะครับ ก็เลยจะทำมาเป็นรูปแบบของการ recap เฉพาะคนที่ชนะในแต่ละกลุ่มนะครับว่าเออคนที่เขาชนะเนี่ยเขาตอบคำถามเป็นยังไงทำไมเขาถึงเป็น the winner ของในแต่ละกลุ่มนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูคนแรกกันเลย และแน่นอนว่าในกลุ่มที่1นะครับผู้ชนะของ Supra Chat with Ann ก็คือประเทศ Venezuela นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Miss Supranational Venezuela เนี่ยเขาตอบคำถามอะไรทำไมเขาถึงเป็นผู้ชนะได้นั่นเองนะครับ
Your first question is, do you think everything should go back to the way it was before COVID-19? Why or why not?
คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะหรือแม้แต่ผู้คนเนี่ยควรที่จะย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาก่อนที่จะมีโรคระบาดโควิด -19 นี้หรือไม่และเพราะอะไร
Absolutely not. I know that it is natural and it is normal to want to go back to what normal was for us a year ago.
แน่นอนว่าฉันจะตอบว่าไม่ควรย้อนเวลากลับไป มันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะที่ฉันน่ะหรือใครๆก็ตามเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เป็นปกติสุขของเราถูกไหมฮะ
But I feel like there are many lessons that we can take from what we are living globally. One of them, and one of the most important ones, is that life can be very fragile.
และมันก็มีบทเรียนหลายๆบทเรียนเลยที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเรานะครับหนึ่งในนั้นก็คือชีวิตของคนเราเนี่ยมันช่างเบาบางมันช่างอ่อนแออย่างง่ายดายเหลือเกิน
And I feel like sometimes we don't really realize that, and we think that we have so many years left.
และบางครั้งนะฮะเราก็ไม่รู้เลยว่าช่วงเวลาเนี่ยมันได้ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยคงจะเหลือเวลาอีกตั้งหลายปีถูกไหมฮะ
And that everything that we're passionate or all of our dreams can wait.
แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เราคลั่งไคล้หรือสิ่งที่เราอยากจะทำหรือความฝันใดๆก็ตามเนี่ยนะมันไม่สามารถรอเราได้เลย
And at least in my case, the last year was like a wake-up call.
ยกตัวอย่างเรื่องราวของฉันนะฮะเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน like กับ wake up call อะฮะคือ wake up call เนี่ยมันเป็นเหมือน idiom อะฮะเป็นเหมือนสำนวนที่แปลประมาณว่าสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเพื่อกระตุ้นเตือนใจเราอะฮะคือมันเกิดขึ้นมาเพื่อจะเตือนสติอะไรเราบางอย่างนะครับ
It made me realize that if I have a dream, I have to go for it now because we don't know if tomorrow is going to happen.
และฉันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีความฝันอะไรก็ตามเนี่ยฮะเราควรที่จะทำมันประเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
And another really important lesson that I learned in the past year is that when it comes to problems like this that affect the entire world, not just one country or one community,
และอีกหนึ่งบทเรียนที่ฉันเรียนรู้จากสถานการณ์นี้ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยฮะแล้วก็เกิดขึ้นในแทบจะทุกสังคมด้วยมันไม่ได้เกิดเฉพาะแค่บางประเทศหรือเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น
The solution to those problems are usually like a puzzle.
และแน่นอนว่าวิธีการในการแก้ปัญหาเนี่ยฮะฉันขอจะยกตัวอย่างเรื่องของเกม puzzle อะฮะคือเกมที่มันจะมีชิ้นส่วนแล้วเอามาต่อกันเพื่อให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มันสมบูรณ์อย่างเงี้ยฮะ
And I like this idea because it's easier to see it that way. It's like each one of us has a piece of the puzzle.
ที่ฉันยกตัวอย่างเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายดีในสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อนะฮะคนเราทุกคนเนี่ยนะฮะก็เป็นเหมือนคนที่มีชิ้นส่วนของ Puzzle อันนี้ฮะ
And if we pay or play the puzzle correctly, our piece, then we can solve the puzzle.
และเมื่อเราเนี่ยนะฮะเอาชิ้นส่วนต่างๆมาต่อกัน แล้วถ้าเกิดต่อมันถูกต้องเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้
And it's pretty much the same thing with the solution to problems like the pandemic or any other social problems.
ซึ่งมันก็เหมือนกับการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของโรคระบาด pandemic หรือแม้แต่ปัญหา social problem หรือปัญหาทางสังคมต่างๆ
Each one of us has the potential and has the power to do something every day that's going to contribute to building a better world.
และถ้าพวกเราทุกคนนะฮะใช้ศักยภาพในสิ่งที่เรามีในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างต่อเนื่องนี่นะฮะเราก็จะสามารถสร้างคุณงามความดีหรือช่วยแก้ไขปัญหาให้โลกนี้เนี่ยมันดีขึ้นได้
So that's my question. I don't think we should go back to normal. I think that we should learn from last year.
และนี่คือสิ่งที่ฉันพยายามจะสะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ควรที่จะย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เป็นปกติก่อนหน้านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมานั่นเองนะฮะโอ้คุณผู้ชมเป็นยังไงฮะอึ้งไหมฮะ คือตอบดีมาก คือตอบนึกว่าแบบรอบ Final Question แล้วนะฮะ Miss Supra Venezuela เนี่ยนางเป็นคนที่ตอบคำถามดีมาก บอกตรงนะตอบคำถามดีมาก ส่วนตัวพอฟังคำตอบนี้แล้วอ่ะแวบแรกนะทำไมถึงไม่อยากกลับไปในช่วงชีวิตที่มันปกติล่ะถูกไหมฮะใครๆก็อยากกลับไปใช้ชีวิตที่มันปกติสุขอยู่แล้ว แต่พอนางให้ไอเดียนางให้ความคิดนางอธิบายนางใส่ supporting detail ฮะข้อมูลสนับสนุนเข้าไป โหเราว้าวมากนะฮะส่วนตัวว้าวมากๆ เมื่อพูดถึงแบรนด์เวเนซุเอลาเนี่ยนะฮะ ใครๆก็รู้เนาะว่าเป็นประเทศอภิมหาอำนาจแห่งความงาม เป็นประเทศที่มีมงกุฎเยอะที่สุดในโลกนี้แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นประเทศเดียวที่สร้างประวัติศาสตร์ back to back เป็นประเทศที่มีนางงามที่ strong มากๆ แต่เวเนซุเอลาเนี่ยยังมีหนึ่งเวทีที่เขาไม่สามารถพิชิตมงกุฎได้สักที นั่นก็คือเวทีอะไรรู้ไหมฮะ Miss Supranational นี่แหละฮะที่เวเนซุเอลายังไม่เคยมีผู้ชนะจากเวทีนี้เลย ดังนั้นอ่ะโดยส่วนตัวรู้สึกว่า โอ้โห จากที่นางงามคนนี้ตอบอะมันสะท้อนให้เห็นอะไรฮะ มันสะท้อนให้เห็นว่าอย่างแรกเลยคือนางงามคนนี้กระหายมงมาก อย่างที่สองคือเวเนเนี่ยเขาคาดหวังกับมงกุฎ Miss Supranational เนี่ยพอสมควรเลยนะครับ ข้อมูลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีประเทศหนึ่งที่ครองมงกุฎทุกเวทีเลยนะฮะประเทศนั้นก็คือประเทศปัวโตริโกนะฮะเวเนก็ทำไม่ได้นะฮะเวเนก็ทำไม่ได้นะฮะ USA อย่าหวังนะฮะเป็นไงฮะฟิลิปปินส์อย่าหวังนะฮะดังนั้นน่ะเวที Supranational จึงเป็นเวทีที่เวเนซุเอลาเนี่ยคาดหวังมาก เพื่อที่จะได้ปิดตำนานนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราเลยจะเห็นได้ว่า โอ้โหนางงามคนนี้เขาเป็นคนที่ คือตอบคำถามแบบคือกะเอามงอะฮะแล้วตอบดีมากนะฮะในคำถามแรก รอบ Supra Chat เนี่ยนะฮะแอนโทเนียโพซิโอเนี่ยเราก็จะโยนคำถามให้แต่ละคนเนาะสองงานแต่ละคนนะคนละประมาณ 2คำถามนะครับ จบไปแล้วคำถามแรกเดี๋ยวเรามาฟังคำถามที่ 2คำถามของเธอก็คือ
Your second question is, if ignorance is bliss, then why do we seek knowledge?
ถ้าเกิดความไม่รู้ ความโง่เขลา ความไม่สนใจใยดีอะไรอย่างเงี้ย มันคือความสุขแล้ว มันคือหนทางแห่งความสุขแล้ว ทำไมคนเรายังคงต้องแสวงหาความรู้อยู่ เป็นไงฮะ เพื่อนรอบข้างบางคนอย่างนี้เลยฮะ บางคนยิ้มเลย ในใจคนจะคิดว่ากูรอดละ ในใจคนจะคิดว่าแม่ใหญ่แอนโทเนียโพเซลช่วยฉันละนะฮะคำถามยากอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชม คือกองซูปรานี่เป็นอะไรกับ Venezuela หรือเปล่า คือคำถามยากมากนะฮะ แล้วเป็นคำถามแบบเชิงทฤษฎีเชิงปรัชญาอะไรหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้คุณผู้ชม แต่มาดู Miss Supranational Venezuela นะฮะ พอเธอได้ยินคำถามปุ๊บ เธอตอบทันทีเลย
I don't think ignorance is bliss. I think that we should all strive or understand that we live in a society that's so diverse.
ฉันไม่คิดว่าความไม่รู้หรือความโง่เขลาเนี่ยมันคือหนทางแห่งความสุขนะ เพราะว่าเราควรที่จะตระหนักรู้แล้วก็เราควรจะทำความเข้าใจให้ได้แล้วว่าเราอยู่ในสังคมที่มันหลากหลายมากๆ
That we cannot give ourselves the privilege of being ignorant. And I want to explain why.
มันเป็นสังคมที่มีความหลากหลายมากจนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะไม่รู้ไม่ชี้กับสิ่งใดได้เลย หรือไม่ทำความเข้าใจหรือที่จะไม่เรียนรู้กับสิ่งใดได้เลย และฉันก็จะอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น
We live in a world that's different, that many of us were going to encounter people and beliefs and cultures
อย่างแรกเลยคือเราอยู่ในโลกที่มีความหลากหลายและมีความแตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
that do not match with the ones that we're used to or the ones that we share.
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราคุ้นชินหรือเป็นสิ่งที่เราประสบพบเจอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
And I feel like we need to seek the knowledge to understand those differences and to respect them.
แน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจและก็เรียนรู้มัน เพื่อที่จะเคารพซึ่งกันและกันเคารพซึ่งความแตกต่างเหล่านั้นได้
So my message for anybody watching this
และสิ่งที่ฉันอยากจะบอกผู้คนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่
who has encountered somebody or maybe a situation or a place that didn't seem familiar, that was different, that made them feel uncomfortable.
ที่กำลังเผชิญกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแตกต่างกับสิ่งที่คุณพบเจอหรือสิ่งที่คุณเคยเป็นอยู่
My message and my advice would be to inform themselves, to educate themselves on that topic.
สารที่ฉันต้องการจะสื่อรวมถึงคำแนะนำก็คือ เราควรที่จะให้ข้อมูลรวมถึงการให้ความรู้กับคนเหล่านั้นในประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่
And in that way, we'll be able to all respect each other, even when we don't agree with each other.
ซึ่งมันจะนำไปสู่เรื่องของการเคารพความแตกต่างเหล่านั้น ถึงแม้ความแตกต่างเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยก็ตาม เป็นยังไงฮะคุณผู้ชม ตอบดีไหมฮะ สมมงการเป็น The Winner ของกรุ๊ปที่ 1 ใน Supra Chat with Ann ไหมฮะ คือตอบดีมาก ได้คำถามยากมาก แล้วก็เพื่อนนางงามคนอื่นอ่ะ คือฟังไปด้วยแล้วยิ้มไปด้วยก็คือเป็น feel แบบ โห เธอแน่มากนะฮะ เธอแน่มาก Miss Supranational Venezuela เธอเก่งมากๆนะฮะ โดยส่วนตัวสกายอ่ะรู้สึกว่าคำถามที่แต่ละคนได้อ่ะมันมีความยากแตกต่างกัน คือบางคนอาจจะได้ถามเรื่องของความเป็นตัวเอง ได้ถามเรื่องของความคิดเห็นเกี่ยวกับโรคระบาด ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของการจะทำยังไงที่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นคำถามแบบพื้นๆ แต่ของ Miss Venezuela เนี่ยรู้สึกว่าคำถามอะยากมาก และเป็นคำถามที่ต้องใช้การคิดเยอะพอสมควร มีเงื่อนไขเข้ามาพอสมควรอย่างเงี้ย และสิ่งหนึ่งที่เห็นใน Miss Supranational ซุปเวเนซุเอลานี่ก็คือนางตอบด้วยความสบายๆอะฮะ คือถามปุ๊บตอบปั๊บตอบแบบไม่ได้มีความตกใจในคำถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งจริงๆอะนี่ก็เดาว่านางอะก็คงจะมีความตื่นเต้นพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะบอกว่านางมีสคริปต์หรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็คงจะน่าจะไม่มีอ่ะ เพราะว่ามันเป็นการถามคำถามสดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วนางก็คือตอบได้ดีมากๆ โดยส่วนตัวรู้สึกว่า Miss Venezuela เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง น่าจะได้เข้ารอบลึกๆ ดีไม่ดีนะฮะ อาจจะได้ไปจับมือมงด้วยซ้ำนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับ Supra Chat with Ann นะครับ ในการที่จะ recap the winner ของกลุ่มที่ 1 นะครับ Supra Chat with Ann จาก Miss Supranational Venezuela นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบหรืออยากแสดงความคิดเห็นยังไงก็สามารถกดถูกใจแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ มาพูดคุยกันเนาะเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยก็จะมาพูดถึง The Winner ในกลุ่มที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ซึ่งตอนนี้ประกวดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้ผู้ชนะไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผู้ชนะในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีทัศนคติ มีความคิดความอ่าน มีเรื่องของความคิดเห็นในการตอบคำถามไหวพริบปฏิภาณเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย